สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่รายการสาระน่ารู้กับศาลปกครองเพชรบุรีนะครับ ในวันนี้นะครับผมก็มีอุทาหรณ์สนุกๆนะครับ พร้อมด้วยสาระดีๆ มาฝากคุณผู้ฟังกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยนะครับนายธีรพงศ์บุญทองนะครับ หรือว่าพี่ต้นตาลนะครับ และ
สวัสดีครับพี่ต้นตาลครับและสวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านด้วยครับก็พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ
ครับ
กับผมนะครับนายธนพงศ์ศรีราวงศ์ครับเจ้าหน้าที่ศาลปกครองด้านการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ครับ
ครับช่วงนี้ก็จะมาพร้อมกับน้องแบงค์บ่อยๆเลย เพื่อจะประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับข่าวสารต่างๆนะครับของศาลปกครองเพชรบุรีนะครับ
ครับ
ครับและเรื่องราวที่น้องแบงค์นำมาฝากคุณผู้ฟังในวันนี้นะครับกับผมฟังก่อนเข้ารายการแล้วนะครับก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการจ่ายเบี้ยให้แก่ผู้สูงอายุใช่ไหมครับน้องแบงค์
ใช่ครับซึ่งในปัจจุบันนะครับผู้สูงอายุนะครับก็มีจะแทบจะทุกบ้านอยู่แล้วนะครับทีนี้ในเรื่องของเบี้ยยังชีพของผู้สูงอายุนะครับมันมีปัญหาอะไรนะครับถึงขั้นจะต้องมาฟ้องต่อศาลปกครองของเรานะครับ
ครับถ้าพูดถึงเบี้ยของผู้สูงอายุเนี่ยพออายุเกิน 60 ปีก็สามารถไปลงทะเบียนนะครับรับเบี้ยเลี้ยงของผู้สูงอายุได้นะครับแต่ละพื้นที่นะครับโดยหลายๆท่านนะครับที่เป็นผู้สูงอายุและก็ไม่มีรายได้หรือว่ามีงานประจำแล้วเนี่ยก็จะรอคอยเงินตรงนี้นะครับเอาไว้สำหรับจุนเจือต่างๆเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายในครอบครัวนะครับเหมือนกับผมและน้องแบงค์เองนะครับก็ต้องรอสิ้นเดือนเพื่อเงินเดือนออกเช่นกันครับ
ครับ ครับ
หลายๆท่านก็คงหวังเอาไว้กับเงินก้อนนี้นะครับบางท่านครับวันนี้นะครับมันมีที่มาที่ไปถึงเป็นเรื่องราวมาสู่ศาลปกครองของพวกเราได้ยังไงครับน้องแบงค์
ครับผมก็ต้องกล่าวกันว่านะครับคนเราก็ต้องอยู่ด้วยความหวังใช่ไหมครับพี่ต้นตาลเพราะความหวังนะครับก็จะเป็นแรงผลักดันนะครับให้เราทำในสิ่งต่างๆเพื่อเป้าหมายที่วาดหวังหรือตั้งความหวังเอาไว้นะครับ
ใช่แล้วครับ ครับ
และยังเป็นพลังในการก้าวเดินต่อไปข้างหน้าอีกด้วยครับและเชื่อว่าในทุกๆวันที่10ของเดือนครับพี่ต้นตาล
ครับ
ผู้สูงอายุและผู้พิการก็รอคอยเบี้ยยังชีพอย่างมีความหวังเพื่อที่จะนำเงินไปจับจ่ายใช้สอยซื้ออาหารและข้าวของเครื่องใช้ในการดำรงชีวิตเช่นกันครับ
วันที่10แน่นะครับน้องแบงค์ผมเห็นบางคนนี่รอวันที่1กับวันที่16นะครับส่วนมากเนี่ยก็ตั้งความหวังได้เหมือนกันนะครับ
ครับผม
วันหวยออกนะครับ
โอ้โห ครับวันนี้นะครับผมก็จะนำคดีอุทาหรณ์นะครับที่น่าสนใจนะครับเกี่ยวกับการจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับ
ครับ
และผู้พิการกลุ่มหนึ่งนะครับมาฝากที่อยู่ดีๆก็เกิดปัญหาขึ้นครับพี่ต้นตาลครับ จากเคยที่ได้รับเงินเป็นปกติทุกเดือนนะครับผ่านธนาคารชุมชน แต่อยู่มาวันหนึ่งนะครับนายกอบตซึ่งได้รับเลือกเข้ามาใหม่ก็ไม่ยอมจ่ายเบี้ยยังชีพนะครับเข้าธนาคารชุมชนให้พวกเขาเหล่านั้นเสียดื้อๆจนทำให้ลุงป้าน้าอานะครับหรือผู้ที่เสียสิทธิ์รวมตัวการยื่นฟ้องเป็นคดีต่อศาลปกครองครับพี่ต้นตาล
ครับผม
โดยเรื่องราวของคดีนะครับมีอยู่ว่า ผู้ฟ้องคดีนะครับทั้ง 60 คนประกอบด้วยผู้สูงอายุและผู้พิการนะครับที่มีสิทธิ์ได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและเบี้ยความพิการนะครับซึ่งที่ผ่านมานะครับจะรับเงินดังกล่าวผ่านทางบัญชีเงินฝากองค์กรการเงินชุมชนหรือที่เรียกว่าธนาคารชุมชนครับจนกระทั่งมีนายกอบต.คนใหม่ซึ่งไม่ยอมโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากของธนาคารชุมชน ให้แก่ผู้ฟ้องคดีทั้ง 60 คนครับเหมือนเช่นเคยทั้งที่ไม่ปรากฏว่าผู้ฟ้องคดีทั้งหมดขาดคุณสมบัติแต่อย่างใดครับ
ครับ
ทั้งนี้นะครับนายกอบต.ครับก็ได้ให้เหตุผลว่าการจ่ายเงินด้วยวิธีการโอนเข้าบัญชีของธนาคารชุมชนนั้นไม่ถูกต้องและไม่เป็นไปตามระเบียบหลักเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องเพราะการโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารจะต้องเป็นบัญชีเงินฝากของธนาคารพาณิชย์ที่จัดตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัติการธนาคารพาณิชย์พ.ศ. 2505 ครับซึ่งมีสถานะเป็นนิติบุคคลตามกฎหมายและมีกฎหมายรับรองจึงไม่สามารถจ่ายเงินให้ผู้ฟ้องคดีทั้ง 60 คนได้ โดยวิธีการเดิมคือโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากของธนาคารชุมชนได้นะครับ โดยได้ประชาสัมพันธ์ให้ผู้มีสิทธิ์มารับเงินสดหรือแจ้งบัญชีธนาคารพาณิชย์เช่นธนาคารกรุงไทยธนาคารออมสินเพื่อจะโอนให้ตามสิทธิ์ต่อไปแต่ผู้ฟ้องคดีนะครับทั้งหมดประสงค์จะให้มีการจ่ายเงินผ่านธนาคารชุมชนอย่างเช่นเดิมนะครับ ผู้ฟ้องคดีทั้ง 60 คนจึงนำคดีมาฟ้องต่อศาลปกครองโดยมีคำขอให้ศาลมีคำพิพากษาให้นายกอบต.ซึ่งเป็นผู้ถูกฟ้องคดีนะครับ
ครับ
จ่ายเงินเบี้ยยังชีพให้แก่ตนตามสิทธิ์โดยการโอนเงินผ่านธนาคารชุมชนอย่างเช่นที่เคยได้รับมาครับพี่ต้นตาล
ครับฟังจากที่น้องแบงค์ได้เล่ามาเนี่ยดูเหมือนว่าท่านนายกอบตคนใหม่เองเนี่ยเขาก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะไม่จ่ายเงินนะครับเพียงแต่ว่าอยากจะเปลี่ยนวิธีการในการจ่ายเงินนะครับจากการโอนผ่านบัญชีธนาคารเนี่ยมาเป็นรับเงินสด
ครับ ครับ
ครับ
เพื่อให้เป็นไปตามระเบียบหรือกรอบกฎหมายที่กำหนดไว้ครับพี่ต้นตาล
ครับนั่นก็เป็นส่วนที่นายกอบตใหม่อ้างไว้ว่าเพื่อถูกต้องตามกฎระเบียบแต่เราก็ไม่รู้จริงๆนะครับว่าตามกฎระเบียบแล้วเนี่ยมันเป็นมาอย่างไร
ครับผม ครับ
ครับแต่ว่าฟังแล้วเนี่ยจริงๆมันไม่น่าจะเป็นปัญหาจนนำมาสู่ศาลปกครองได้นะครับ
ใช่ครับ
จริงๆแค่เดินทางไปรับด้วยตนเองก็น่าจะจบแล้วนะครับ
ครับ ครับ
แต่อย่างว่านะครับเพราะว่าผู้ พิการหรือว่าผู้สูงอายุบางท่านเนี่ยการเดินทางก็อาจจะไม่สะดวก
ครับผม
จะทำอะไรเนี่ยอาจจะต้องฝากลูกฝากหลาน ถ้าเกิดว่าต้องไปรับด้วยตนเองเนี่ยก็อาจเป็นที่มาที่ไปว่าทำให้เกิดความลำบากหรือว่าความไม่สะดวกขึ้นได้นะครับ
ครับ
ทีนี้นะครับน้องแบงค์มันมีประเด็นปัญหาที่ชวนให้คิดนะครับว่าการที่นายกอบต ไม่จ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ และเบี้ยความพิการให้แก่ผู้ฟ้องคดีทั้งหมด 60 คน ผ่านธนาคารชุมชนเนี่ยเป็นการละเลยต่อหน้าที่ตามที่กฎหมายกำหนดให้ต้องปฏิบัติหรือไม่นะครับ
ครับ
เราก็มาดูกันนะครับว่าศาลปกครองสูงสุดเนี่ยพิจารณาแล้วเห็นว่าอย่างไรนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็จะมีพระราชบัญญัติที่เกี่ยวข้องนะครับ ก็จะมีพระราชบัญญัติการธนาคารพาณิชย์พ.ศ. 2505 ซึ่งได้ถูกยกเลิกไปแล้วนะครับ โดยมาตรา 3 แห่งพระราชบัญญัติธุรกิจสถาบันการเงิน พ.ศ. 2551 ประกอบกับระเบียบที่ใช้บังคับขณะนั้นนะครับ คือ ระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยหลักเกณฑ์ การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พ.ศ. 2552 นะครับ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยได้แก้ไขเพิ่มเติมเป็นฉบับที่ 4 แล้วนะครับ ของพ.ศ. 2562 นะครับ แต่ในขณะนั้นนะครับ มีระเบียบ กระทรวงมหาดไทยว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ยความพิการให้คนพิการขององค์กร การปกครองส่วนท้องถิ่นพ.ศ. 2553 ร่วมอยู่ด้วยนะครับ ซึ่งปัจจุบันก็ได้แก้ไขเพิ่มเติมเป็นฉบับที่ 3 แล้วนะครับ พ.ศ. 2561 นะครับ ไม่ได้กำหนดนิยามความหมายของธนาคารเอาไว้ครับ จึงไม่อาจขยายความได้ว่าธนาคารตามที่กฎหมายกำหนดไว้ในระเบียบทั้งสองฉบับเนี่ยจะต้องเป็นธนาคารพาณิชย์เท่านั้นครับน้องแบงค์
ครับ
แม้ว่าธนาคารพาณิชย์นะครับจะถือได้ว่าเป็นสถาบันการเงินหลักนะครับที่ให้บริการแก่ประชาชนทั่วไปนะครับ แล้วก็มีสาขาอยู่ทั่วประเทศเลย แต่ยังมีข้อจำกัดบางประการนะครับ ที่ทำให้ไม่สามารถให้บริการได้อย่างทั่วถึง โดยเฉพาะพื้นที่ในชนบทห่างไกลนะครับ ประกอบกับองค์กรการเงินชุมชน หรือธนาคารชุมชนเนี่ยแต่เดิมนะครับคือชมรม ซึ่งได้รับการรับรองจากสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชน และได้รับการสนับสนุนจากธนาคารออมสิน โดยให้คณะกรรมการกลุ่มนะครับ ไปอบรมการใช้โปรแกรมระบบธนาคารชุมชนนะครับ ซึ่งทำให้การบริการประชาชนที่อยู่ในชนบทหรือว่าในที่ห่างไกลเนี่ยได้ทั่วถึงมากยิ่งขึ้นเนี่ยนะครับ
ครับ
และต่อมานะครับในปีพ.ศ. 2548 ครับ ได้เปิดบริการเป็นสถาบันการเงินชุมชน และได้รับการสนับสนุนด้านอื่นๆนะครับ จากสถาบันพัฒนาองค์กรการเงินชุมชน จึงได้เปลี่ยนมาเป็นธนาคารชุมชน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อ เป็นศูนย์กลางทางการเงินของประชาชนในตำบล และให้สินเชื่อหรือว่าการกู้เงินเนี่ยครับกับบุคคลหรือองค์กรต่างๆ ในตำบลและใกล้เคียงนะครับ รวมทั้งเพื่อฝากเงิน โอนเงิน และชำระค่าบริการต่างๆ ด้วยนะครับ
ครับ
ทั้งนี้นะครับตามข้อ 13 ของระเบียบกระทรวงมหาดไทย ทั้งสองฉบับนะครับมีเจตนารมณ์ให้จ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและเบี้ยความพิการให้แก่ผู้มีสิทธิ์เป็นสำคัญโดยเฉพาะข้อ 13 วรรค 3 ซึ่งกำหนดให้การโอนเงินเข้าบัญชีฝากธนาคารนะครับให้เป็นไปตามที่องค์กรการปกครองส่วนท้องถิ่นกำหนดหรือตามที่ตกลงกันเป็นอย่างอื่นนะครับเมื่อปรากฏว่าก่อนที่นายกอบต.จะระงับการโอนเบี้ยยังชีพของผู้ฟ้องคดีได้เคยจ่ายเงินดังกล่าวให้แก่ผู้ฟ้องคดีไปแล้วโดยโอนเข้าบัญชีเงินฝากของธนาคารชุมชนจึงฟังได้ว่าการดำเนินการจ่ายเงินเบี้ยยังชีพที่พิพาทเป็นกรณีที่องค์กรการปกครองส่วนท้องถิ่นได้ตกลงไว้เป็นอย่างอื่นกับผู้ฟ้องคดีครับ ที่จะโอนเงินเข้าบัญชีฝากธนาคารของชุมชนตามในข้อ 13 วรรค 3 ของระเบียบทั้งสองฉบับดังกล่าวครับ ดังนั้นนะครับเมื่อผู้ฟ้องคดีมีสิทธิที่จะได้รับเงินเบี้ยยังชีพ นายกอบต.จึงต้องดำเนินการโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากของธนาคารชุมชนในนามผู้มีสิทธิภายในวันที่ 10 ของทุกเดือนเมื่อไม่ดำเนินการจึงถือว่าเป็นการละเลยต่อหน้าที่ตามที่กฎหมายกำหนดให้ต้องปฏิบัติครับน้องแบงค์
ครับผม
นี่ก็เป็นข้อคำพิพากษาที่ศาลปกครองชั้นต้นนะครับได้พิพากษาเอาไว้นะครับเดี๋ยวเรายังมีข้อกฎหมายหรือว่าคำพิพากษาที่ศาลปกครองสูงสุดได้พิพากษากันเอาไว้นะครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดียวแล้วเดี๋ยวมาฟังกันช่วงหน้านะครับน้องแบงค์
ครับผม
การไกล่เกลี่ยข้อพิพาทในคดีปกครองทางเลือกใหม่ในการระงับข้อพิพาทยุติธรรมด้วยดีถูกกฎหมายเรียบง่ายได้ผลเร็วสำนักงานศาลปกครองเพชรบุรี ก็ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับเข้าสู่ในช่วงที่2ของรายการสาระน่ารู้กับศาลปกครองเพชรบุรีนะครับในช่วงแรกนะครับผมกับน้องแบงค์นะครับก็ได้เล่าที่มาที่ไปนะครับของอุทาหรณ์ของคดีในวันนี้นะครับซึ่งเกี่ยวกับเบี้ยยังชีพของผู้สูงอายุนะครับและก็เบี้ยความพิการนะครับ
ครับ
ซึ่งศาลปกครองสูงสุดนะครับได้พิพากษายืนนะครับตามที่ศาลปกครองชั้นต้นตามที่ในช่วงแรกผมได้เล่าให้กับน้องแบงค์และคุณผู้ฟังได้ฟังกันไปแล้วนะครับว่าให้นายกอบต.นะครับดำเนินการจ่ายเงินเบี้ยยังชีพแก่ผู้สูงอายุและเบี้ยคนพิการนะครับให้แก่ผู้ฟ้องคดีตามกฎหมายนะครับโดยวิธีการโอนเงินผ่านองค์กรการเงินชุมชนหรือธนาคารชุมชนในนามของผู้ฟ้องคดีแต่ละบุคคลนะครับโดยวิธีการอื่นนะครับตามที่ได้ตกลงกันในภายหลังและดำเนินการให้แล้วเสร็จภายใน30วันนับตั้งแต่วันที่คดีถึงที่สุดนะครับนี่ก็เป็นคำพิพากษาของศาลปกครองสูงสุดที่อร.
228/2565 นะครับ
ครับ
ซึ่งศาลปกครองสูงสุดเนี่ยก็ได้พิพากษายืนนะครับว่านายกอบต.คนใหม่เนี่ยจะต้องโอนเงินให้แก่ผู้สูงอายุและก็คนพิการเนี่ยตามแบบเดิมตามที่ได้ตกลงกันไว้นะครับนั่นก็คือการโอนผ่านบัญชีธนาคารนั่นเองนะครับเพราะว่า
ครับ ครับผม
โดยกฎหมายนะครับในตอนแรกนะครับไม่ได้ระบุว่าชัดเจนนะครับว่าธนาคารเนี่ยจะต้องเป็นธนาคารแบบไหนอย่างไรนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นแล้วการที่นายกอบต.ปฏิบัติเช่นนี้ก็ถือว่าเป็นการละเลยการปฏิบัติต่อหน้าที่นะครับ
ครับ
โดยมีหลักคิดนิดหนึ่งนะครับที่จะฝากให้กับคุณผู้ฟังได้ชวนคิดกันนะครับว่าการจ่ายเงินเบี้ยยังชีพแก่ผู้สูงอายุและเบี้ยความพิการให้แก่ผู้มีสิทธินั้นนะครับในระเบียบแล้วนะครับเรื่องดังกล่าวเนี่ยได้กำหนดให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับจ่ายเป็นเงินสดหรือโอนเข้าบัญชีเงินฝากธนาคารในนามผู้มีสิทธิ์ได้รับหรือในนามผู้ดูแลผู้พิการเป็นรายเดือนนะครับภายในวันที่10ของทุกๆเดือนเลยซึ่งการโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากธนาคารนี้นะครับให้เป็นไปตามที่องค์กรการปกครองส่วนท้องถิ่นกำหนดหรือตามที่ตกลงกันเป็นอย่างอื่นนะครับจึงไม่อาจตีความหรือว่าขยายไปนะครับว่าต้องเป็นบัญชีเงินฝากของธนาคารพาณิชย์เท่านั้นซึ่งการจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผ่านธนาคารชุมชนเนี่ยก็ถือเป็นกรณีที่องค์กรการปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยได้ตกลงเอาไว้เป็นอย่างอื่นกับผู้ที่มีสิทธิ์แล้วนะครับซึ่งสามารถทำได้ตามกฎหมายนะครับฉะนั้นนะครับการที่นายกอบต.ไม่ยอมจ่ายเบี้ยยังชีพผ่านทางธนาคารชุมชนจึงถือเป็นการละเลยต่อหน้าที่ตามที่กฎหมายกำหนดให้ต้องปฏิบัตินะครับทางนี้นะครับปัจจุบันนะครับระเบียบการจ่ายเบี้ยยังชีพแก่ผู้สูงอายุเนี่ยและเบี้ยความพิการตามข้อพิพาททั้ง2ฉบับนี้ได้มีการแก้ไขเพิ่มเติมแล้วนะครับน้องแบงค์
ครับ
ซึ่งสาระในส่วนดังกล่าวเนี่ยครับก็ยังคงเดิมนะครับ อันหนึ่งนะครับสำหรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับที่มีอายุครบ60 ปีบริบูรณ์นั้นนะครับถือว่าเป็นสวัสดิการของรัฐที่เปิดให้มีการลงทะเบียนในทุกๆปีนะครับซึ่งท่านใดนะครับที่อายุถึงแล้วนะครับก็สามารถติดต่อขอลงทะเบียนนะครับและยื่นคำขอรับเงินเบี้ยยังชีพแก่ผู้สูงอายุได้ด้วยตนเองเลยนะครับหรือว่าหากไม่สามารถที่จะเดินทางมาลงทะเบียนได้ด้วยตนเองนะครับก็สามารถมอบอำนาจนะครับแก่บุตรหลานหรือว่าผู้ที่ดูแลตนเองนะครับเป็นลายลักษณ์อักษรให้ผู้อื่นมาดำเนินการแทนได้นะครับตามที่สำนักงานเขตสำหรับกรุงเทพมหานครนะครับหรือที่องค์กรการปกครองส่วนท้องถิ่นที่ตนมีภูมิลำเนาอยู่นะครับณสำนักงานขององค์กรการปกครองส่วนท้องถิ่นหรือสถานที่ที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำหนดไว้นะครับและกรณีผู้สูงอายุครบ60ปีบริบูรณ์นะครับที่ยังไม่ได้เคยลงทะเบียนขอรับเบี้ยยังชีพก็สามารถลงทะเบียนได้ตั้งแต่เดือนตุลาคมนะครับ2566
ครับ
ถึงเดือนพฤศจิกายน 2566 นะครับและเดือนมกราคม 2567 นะครับถึงเดือนกันยายน พ.ศ. 2567 นะครับโดยได้รับเบี้ยยังชีพตั้งแต่เดือนตุลาคม 2567 เป็นต้นไปนะครับโดยเตรียมบัตรประชาชนนะครับทะเบียนบ้านและสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารนะครับในกรณีที่จะประสงค์ให้รับเบี้ยผ่านบัญชีธนาคารนั่นเองนะครับ
ครับ
ก็ถือเป็นการประชาสัมพันธ์ไปยังผู้สูงอายุด้วยเลยนะครับเป็นในตัวนะครับและขออนุญาตประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับข่าวสารของศาลปกครองเพชรบุรีไปในตัวด้วยเลยนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่ฟังรายการวิทยุของพวกเราแล้วนะครับมีความประสงค์นะครับที่จะใช้สิทธิ์ในการฟ้องคดีต่อศาลปกครองเพชรบุรีนะครับหรือว่าศาลปกครองในภูมิภาคอื่นๆด้วยก็ได้เช่นกันนะครับเพียงแค่ทุกท่านนะครับมีภูมิลำเนานะครับอยู่ในเขตอำนาจของศาลนั้นๆนะครับหรือว่ามีมูลคดีนะครับเกิดในเขตอำนาจของศาลนั้นๆนะครับทุกท่านก็สามารถเดินทางไปฟ้องได้ที่ศาลนั้นๆได้ด้วยตนเองเลยหรือว่าจะฟ้องทางไปรษณีย์ลงทะเบียนก็ได้เช่นเดียวกันนะครับถ้าหากว่าท่านใดนะครับมีความประสงค์
ครับ
ที่จะฟ้องคดีทางไปรษณีย์นะครับมาที่ศาลปกครองเพชรบุรีนะครับก็สามารถจ่าหน้าซองได้นะครับมาที่เลขที่ 980/98 ถนนเพชรเกษมตำบลชะอำอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีนะครับหรือในอีกช่องทางหนึ่งนะครับซึ่งเป็นช่องทางในการฟ้องคดีอิเล็กทรอนิกส์นะครับเพียงทุกท่านนะครับมี โน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะหรือว่าโทรศัพท์มือถือนะครับพร้อมทั้งอินเทอร์เน็ตนะครับทุกท่านสามารถเข้าไปใน www.admincourt.go.th นะครับทางด้านขวามือของทุกท่านนะครับก็จะมีแบนเนอร์นะครับในการฟ้องคดีอิเล็กทรอนิกส์นะครับเพียงแค่ทุกท่านนะครับไปลงทะเบียนให้เรียบร้อยนะครับก็จะมีขั้นตอนต่างๆในการลงทะเบียนให้ทุกท่านได้อ่านและก็ศึกษาก่อนได้เขียนคำฟ้องลงไปนะครับ
ซึ่งตอนนี้นะครับทางสำนักงานศาลปกครองเพชรบุรีของเรานะครับได้เปิดให้บริการระบบจองคิวปรึกษาคดีปกครองออนไลน์ครับบนเว็บไซต์ศาลปกครอง www.admincourt.go.th ครับ เพียงท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับเข้าไปที่ระบบจองคิวปรึกษาคดีปกครองออนไลน์นะครับบน www ที่ผมได้กล่าวไปข้างต้นนะครับเลือกศาลปกครองเพชรบุรีหรือศาลปกครองส่วนภูมิภาคอื่นๆนะครับที่ทุกท่านต้องการจะเข้ารับขอรับคำปรึกษานะครับ
ครับ
หลังจากนั้นครับทุกท่านนะครับคลิกเลือกวันและเวลาที่ต้องการจองคิวนะครับบนหน้าจอปฏิทินของระบบนะครับกรอกรายละเอียดข้อมูลติดต่อเบื้องต้นนะครับเลือกวิธีปรึกษาหรือประเด็นที่ขอรับคำปรึกษานะครับหลังจากกรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับระบบจะให้บันทึกภาพข้อมูลนะครับการจองคิวและส่งผลการจองคิวไปยังอีเมลที่ให้ไว้นะครับเพื่อใช้สำหรับตรวจสอบยืนยันข้อมูลนะครับ เมื่อถึงกำหนดเวลาวันนัดหมายนะครับผู้ขอรับบริการนะครับกดคลิกลิงก์ห้องให้คำปรึกษา Cisco Webex นะครับที่ส่งไปยังอีเมลที่ผู้ขอรับบริการให้ไว้นะครับ มายังระบบที่เตรียมไว้ที่ห้องให้คำปรึกษาแนะนำนะครับ ซึ่งจะมีเจ้าหน้าที่รอให้บริการตามระดับคิวที่จองไว้ครับพี่ต้นตาล
ครับผมเรียกได้ว่าเข้าไปในเว็บเดียวเนี่ยครบถ้วนทุกกระบวนการเลย
ครับผม
ครับไม่ว่าในส่วนของปรึกษาคดีหรือว่าเขียนคำฟ้องนะครับในส่วนของแบนเนอร์ก็อยู่ใกล้ๆกันเลยท่านไหนทำไม่เป็นหรือว่ายังไงเราก็มีขั้นตอนให้อ่านก่อนที่จะปฏิบัติด้วยครับ
ครับ
ก็ถ้าท่านใดนะครับสะดวกในช่องทางออนไลน์ก็สามารถเข้าไปในเว็บที่น้องแบงค์ได้บอกได้นะครับหรือว่าท่านใดนะครับสะดวกที่จะเดินทางมาที่ศาลด้วยตนเองก็สามารถเดินทางมาเพื่อจะปรึกษาคดีได้เช่นเดียวกันนะครับ
ครับ
เรามีเจ้าหน้าที่นะครับคอยให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการฟ้องคดีนะครับตลอดวันเวลาราชการเลยนะครับตั้งแต่ 8:30 นถึง 4:30 นเลยนะครับ
ครับ
ก็และหากท่านใดนะครับมาไม่ถูกก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามกันก่อนได้นะครับที่เบอร์ 032-709-400 นะครับหรือว่าเป็นสายด่วนฮอตไลน์ที่เบอร์ 1355 ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับและในส่วนของช่องทางในการติดตามข่าวสารของศาลปกครองเพชรบุรีนะครับได้ช่องทางไหนบ้างครับน้องแบงค์
ครับก็จะประกอบไปด้วยนะครับช่องทางเพจ Facebook สำนักงานศาลปกครองเพชรบุรีนะครับ
ครับ
ท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับสนใจนะครับอยากจะติดตามข่าวสารของสำนักงานศาลปกครองเพชรบุรีของเรานะครับเพียงแค่กดไลค์กดถูกใจกดติดตามไว้นะครับ
ครับ
เราก็จะมีเจ้าหน้าที่นั่นก็คือตัวผมเองนะครับจะอัปเดตข้อมูลข่าวสารนะครับไม่ว่าจะเป็นคดีอุทาหรณ์วิธีการฟ้องคดีต่างๆนะครับหรือวิธีการขอรับการปรึกษาคดีปกครองออนไลน์นะครับเราก็จะมีการประชาสัมพันธ์ทางหน้าเพจ
ครับ ครับ ครับ
Facebook อยู่ตลอดเวลาครับทุกท่านครับ และช่องทางที่2ครับนั่นคือช่องทาง YouTube สำนักงานศาลปกครองเพชรบุรีครับทางตัวกระผมเองนะครับก็ได้ลงประชาสัมพันธ์ข้อมูลนะครับเกี่ยวกับคดีอุทาหรณ์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นคดีอุทาหรณ์ที่เป็น motion graphic นะครับอินโฟกราฟิกนะครับหรือจะเป็นรายการวิทยุสาระน่ารู้ของเรานะครับเราก็มีรายการย้อนหลังให้ทุกท่านได้สามารถมารับชมได้ด้วยเช่นกันครับและช่องทางที่3นะครับก็คือช่องทาง
ครับ
LINE กลุ่มอบรมนะครับสำนักงานศาลปกครองเพชรบุรีครับ
ครับผมก็สำหรับคุณผู้ฟังที่ติดตามฟังรายการของพวกเราตลอดนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาคอยอัพข่าวสารเรื่องราวต่างๆให้ทุกท่านได้รู้กันนะครับไม่ว่าจะเป็นข่าวสารในเรื่องของการเปิดรับทะเบียนการอบรมออนไลน์นะครับที่จะมอบความรู้ต่างๆนะครับให้กับทุกท่านนะครับรวมไปถึงข่าวสารในการสมัครงานด้วยนะครับเพราะว่าศาลปกครองเพชรบุรีเราก็ยังรับสมัครบุคลากรแต่จะเป็นเมื่อไหร่ที่ไหนอย่างไรนั้นคอยติดตามกันให้ดีๆนะครับในวันนี้นะครับผมกับน้องแบงค์นะครับก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ฟังกันไปก่อนนะครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับในเวลาเดียวกันนี้นะครับสำหรับวันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ